เคยไหมครับเวลาที่ท่านไปถ่ายคลิปวิดีโอหรือทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับ ท่านจะพูดติดติดขัดขัดหรือพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดออกไปนะครับ ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถแก้ไขได้นะครับ ด้วยการใช้ฟีเจอร์ตัดและก็แยกตัวนี้นะครับ นี่คือพื้นฐานของการเรียนตัดต่อคลิปวิดีโอเลยนะครับ เรามาเรียนรู้เรื่องการตัดและแยกคลิปวิดีโอกันดีกว่าครับ มาดูนะครับว่าผมพูดผิดตรงไหนบ้างนะครับ
ผมอยู่ที่ร้านทำโรตีนะฮะร้านขายโรตีแล้วก็ตอนนี้
ร้านทำโรตีผิดนะครับ ร้านขายโรตีถูก
ผมกำลังจะสั่งโรตีกลับไปให้หลานที่พักนะครับเขาเขา
สั่งโรตีกลับไปให้หลานที่พักไม่ใช่นะครับ อ่า มันต้องเป็นสั่งโรตีกลับไปให้หลานเขารออยู่ที่พักครับ
เขารออยู่ที่พัก น้อง
อ่า
โรตีเนี้ย
นี่คือจุดที่ผมจะต้องตัดแล้วก็แก้ไขนะครับ โดยใช้ฟีเจอร์ก็คือตัวตัดและก็แยกตัวนี้นะครับ จะเอามาใช้ในการตัดต่อคลิปนี้นะครับ เอาละครับ มาดูพร้อมกันเลยนะครับ
ผมอยู่ที่ร้านทำ
ร้านทำโรตีผิดนะครับ ผมขออนุญาตตัดเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเข้ามาทำที่ตัวไทม์ไลน์ก็คือมาคลิกที่ตรงนี้ให้เป็นสีเหลืองก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปที่ตัดและแยกนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการแยกอย่างนี้นะครับ ปั๊บ เห็นไหมครับ มันจะแยกออกเป็นสองส่วน ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ แล้วทีนี้เราก็มาดูว่าส่วนไหนที่เราพูดคำว่าทำให้ตัดคำว่าทำออกนะครับ
ผมอยู่ที่ร้านทำ
อ่าตรงนี้
โรตี
ตรงนี้ทำก็คืออยู่ประมาณนี้ ทำมันอยู่ตรงนี้นะครับ
ทำโร
ทำคือจะอยู่ตรงประมาณนี้ ไทม์ไลน์จะอยู่ประมาณนี้นะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองตัดดูว่าคำว่าทำหายไหม อ่า ลองดูนะครับ ก็ play นะครับ
ที่ร้านทำโรตีนะฮะ
ยังมีอยู่นะครับ ยังมีคำว่าทำอยู่ติดครับ ติดคำว่าทำอยู่เพราะฉะนั้น ถ้างั้นก็คลิกไปที่ไทม์ไลน์ แล้วไปที่ตัด ฝั่งหัวอ่านทางฝั่งขวานะครับ นี่คือหัวอ่านนะครับ สีแดงๆเนี่ยเส้นนี้คือหัวอ่านนะครับ เราตัดทางนี้ออกนะครับ ครับ
ผมอยู่ที่ร้านขายโรตีแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะสั่งโรตีกลับไปให้หลานที่พักนะครับ
อ่า หลานที่พักคืออะไรครับ ไม่ใช่หลานที่พักครับ มันต้องหลานเขารออยู่ที่พัก เราตัดคำว่าที่พักออกนะครับ อ่า หลานมันจะอยู่ประมาณนี้ ผมขออนุญาตคลิกไปที่ไทม์ไลน์เลยนะครับ ไทม์ไลน์ที่จะตัดนะครับ แล้วก็มาที่เครื่องมือตัดแล้วก็แยกนะครับ ตัวนี้นะครับ ออกเป็นสองส่วนนะครับ เพื่อที่ดูว่าคำว่าที่พักมันอยู่ตรงไหนนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ลองดู
ที่พักนะครับ
อ่า นี่ที่พักอยู่ตรงนี้ เราตัดตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกไปที่ไทม์ไลน์ที่เราจะตัดนะครับ แล้วก็มาที่ตัดแยกนะครับ แล้วก็ให้ตัดฝั่งซ้ายของหัวอ่าน หัวอ่านคือตัวนี้นะครับ ตัดฝั่งนี้ออกไปนะครับ ก็คลิกตรงนี้ได้เลยครับ ปั๊บ
ไปให้หลานที่รออยู่ที่พัก น้อง
อ่า โอเค
โรตีเนี้ย
ใกล้เคียง
ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะอร่อยนะแต่ว่าพี่ไม่กล้ากินกลัวเบาหวาน นะถ่าย
อ่ะ กลัวเบาหวานตรงนี้ หัวเราะทำไม หัวเราะไม่มีเหตุผล มันทำให้ภาพบุคลิกดูไม่ดีนะครับ ตัดออกดีกว่าครับ ลองดูนะครับ
นะ
อ่า ตรงเบาหวานให้ตัดเลยนะ
เบาหวาน
อ่า ตรงนี้ดูดูจากสีหน้าก็ได้ครับ เบาหวานแค่นี้ พอตรงนี้ผมยิ้มจะหัวเราะเลยนะครับ ผมเอาแค่นี้พอ เพราะฉะนั้นผมคลิกไปที่ตำแหน่งไทม์ไลน์นะครับ แล้วก็ไปที่เครื่องมือตัดแบ่งแยกนะครับ แล้วก็แยกนะครับ ปั๊บ เห็นไหมครับ ทีนี้ก็มาดูหน้าตาผมหัวเราะตรงไหน ผมหยุดตรงไหนนะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะตรงนี้ อ่า ตรงนี้หน้าตาผมขึงขังจริงจังแล้วฮะ ขออนุญาตคลิกไปที่ไทม์ไลน์แล้วก็ไปที่ตัดฝั่งซ้ายของหัวอ่านออกก็คือฝั่งนี้นะครับ ตัดฝั่งนี้ออกปั๊บ แล้วก็ดูว่าการต่อเชื่อมต่อเป็นยังไง smooth ไหมครับ ลองดูซิว่าเป็นยังไง
กลัวเบาหวานพี่ให้น้องช่วยใส่ห่อให้นะครับ
อ่าโอเคเนี่ยครับแค่นี้เองครับ
แล้วก็ เดี๋ยวใส่
นี่คือการใช้เครื่องมือ เอ่อ ขั้นพื้นฐานของคลิปตัดต่อวิดีโอด้วยแอปพลิเคชัน KineMaster นะครับ ก็คือ เอ่อ เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดก็คือเครื่องมือตัดและแยกนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด เอ่อ ฟังก์ชันให้ให้เลือกอยู่ทั้งหมด สามสี่ ฟังก์ชันนะครับ ซึ่งหลักๆที่ใช้พื้นฐานก็คือ สาม ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวเนี้ยจะเข้าไปอยู่ในช่วงของการ Advanced ซึ่งจะไม่ขอมานำเสนอในคลิปนี้นะครับ เพราะมันจะยากเกินไปนะครับ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นจะมี หนึ่ง ตัดฝั่งซ้ายของหัวอ่านออก อันนี้ใช้บ่อย เอ่อ สอง ตัดฝั่งฝาของหัวอ่าน อันนี้ก็ใช้บ่อย ไอ้แยกนี่ก็ใช้บ่อยมากครับ ตามที่ผมได้แสดงให้เห็นแล้วนะครับ
ผมอยู่ที่ร้านขายโรตีแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะสั่งโรตีกลับไปให้หลานโอ้รออยู่ที่พัก น้องโรตีเนี้ย ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะอร่อยนะแต่ว่าพี่ไม่กล้ากินกลัวเบาหวานพี่ให้น้องช่วยใส่ห่อให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวสั่งโรตีเพิ่มเป็นโรตีกรอบน้องคืนเลยน้องเขียนเลยโรตีกรอบหนึ่งแล้วก็โรตีใส่ไข่ โรตีใส่ไข่หนึ่ง
เป็นไงครับ ยากไหมครับ คงไม่ยากเกินไปนะครับ ทดลองทำแล้วก็ฝึกฝนกันดูนะครับ ฝึกฝนบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะเป็นเองนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ